ดูตรงกระจกก่อน นายออกมาพี่โป๊แล้วแล้ว อยู่ข้างนอกกันเลยมั้ง ตรงนู้นมีไหมอ่ะ คนละฟาก พี่มุกระวังนะเข้าไปคนเดียวอ่ะ
ครบยังครบแล้วดิครบแล้วเหรอ
ร้อนนะร้อน
อะไร ที่ทำอะไรเมื่อกี้ ขาดตัว นึกเป็นทหารเหรอ กองโจรใครรู้คนที่สอง
สองคนนี้ครับ
เออจะขนาดไปไหนอ่ะ
ยังตามหาอยู่
หาใครหาใครอีกอะ ครบแล้วป่ะไม่รู้ จาน เออลองให้จักรจันเข้ามาแล้วไม่ต้องพูดอะไรให้หาต่อ
ลองไปแปะโป้งมันดีกว่า
เฮ้ยแผนเราก็กินก็ได้ไม่ได้ก็ได้นะ
หมดแล้ว
เป็นแล้วไงมา ไปนับเลย
ใครไปใคร
แล้วแบบเขายัง
ใครใครไปนะ
หัวกับพี่แม็ก
กลับไปคนนึงไม่เหรอ
ไป
ไม่มีปัญหาเราเจอหรอก
หาใคร ทุกตา แล้วเป็นตาเว้นตา
ขาดใครอ่ะ
คือพูดทุกตาแต่เป็นตาเว้นตา
ขาดใครอ่ะ
ครบแล้วครบแล้ว
เออยังไม่ได้กลิ่นพายเลย
โอ้ยเซ็งอะเสียดายที่เมื่อกี้มากเลย
ร้อนนะอืม
เอออย่างว่า
เห็นแล้วมาเกาะกระจกปุ๊บ กำลังจะเดินไป มีเหลือบให้ด้วย
ว่าจะได้กำลังจะแบบเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแรงของขาวมาอีกแล้วเออ
เอาไปเจ๊สองคน
ออกมาเลย
พี่ปูนออกมา
ออกมาเลย
ไปไปไป
ไอ้พวกนี้เล่นได้
พี่มิว เฮ้ยมานี่มา
นี่เหรอ
เชื่อพี่ที่เดิมเหอะ ที่เดิมเหอะที่เดิมเหอะ
โหมุก โอ้ ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย พี่ภูมิ ภูมิดูนี่ดิ
โป้ง พี่เมย์
โอ้โห
โป้งมุก โป้งจักรจันทร์
โอ้โห ได้ เร็ว
ตั้งมา
เจม
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีครับ เป็นไง
อุ้ยโทษ
เหนื่อยไหม เห็นเล่นกันเหนื่อย
พักผ่อน
อ๋อกินอิ่มกันยัง ลองท้องลองท้องลองท้องไปเดี๋ยวเราเข้าไปดู
พี่พิมนอนหลับเลยค่ะพี่แมว
เออน้ำหารองเท้าไม่เจอเหมือนกัน
กินอิ่มนอนหลับเลย
ค่ะ
ป่ะเดี๋ยวเราไปเจอที่ห้อง
แม็ก
dance room
แม็ก แม็กอยู่นี่
นุ่ง นุ่งเหนื่อยเคียว
คิวจริงจังไปไหมอ่ะ
หากันเจอยังครบกันหมดหรือยัง
ความจริงจังของพี่คิว
เอาเข้าไปได้ไหม
ปีนขึ้นไป
รู้แต่ข้างบนแล้วบุบบักบุบบัก
แปด
เป็นไปตรงไหน
เจอสร้างบังเกอร์
ก็พี่
เอาไปจอดด้วยไหมทุกคนทุกคน
พี่ว่าพี่หารองเท้าพี่ไม่เจอใครหารองเท้าแล้วเจอมาให้
เมื่อกี้ไอคิวปีนกำแพงปีนกำแพงจะไปหลบพี่ปีนแล้วก็ร่วงลงมาปีนทำไมวะ
ก็แพงตรงไหน
เฮ้ยรองเท้าเอ็มหายไปไหนเนี่ย
เอานั่นแหละ
ผู้ชม
เละ เป็นตัวแทรกกลาง
สองสี่หกแปดสิบ
นี่
เอาสมุดจดกันมาเปล่าทุกคน
เออใช่
ฮะ สมุดมาจด
จดคอมเมนต์
อ่ะใครใครใครเก่งเทคโนโลยี
ครับผม
อ่า
งาน
เดี๋ยวเราเราเตรียมเตรียมไว้ก่อนเดี๋ยวเรียกเพื่อนมาให้ครบ
ช่วยกัน
อ่ามีถุงยังชีพ
เก้าสิบอยู่นี่
แจกถุงยังชีพกัน
จอมันไม่สว่าง
แปดแปด พอเล่นจะสว่างโอเคดีครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ว่าทำไมมัน
เนี่ย
สกาย
พี่เมย์รองเท้าเราหายอ่ะมีคนใส่ของเรา
อ่าเดี๋ยวก่อน รอกันรอกัน ทุกคนมีอุปกรณ์ครบแล้วเนาะ เดี๋ยวจะ อ่ะ
ไม่ครบ
แจกตามชื่ออันนี้เอาไว้จดคอมเมนต์นะครับจด
นักเรียนทำความเคารพครับ
โอ้ เขินเลย
ภูมิบีสอง
คลิก คือเขาเขาบอกว่าจะให้น้องๆเรียกว่าครูแมวหรือว่าให้เรียกพี่แมวเรียกพี่แมวเหอะ
ใครมีปากกาสองแท่งบ้างคะ
นะ เว
มีปากกาไหม
ให้มีปากกา
อ้าวปากกาเล็กเฮียไปไหน
ครับ
ให้มีปากกาสองแท่ง
ชัดเจน
ภูมิ
สองค่ะ
คิว คิว เอาหมดน้ำแล้วก็เช็คว่าหมดลี่
น้
น้ำน้ำกับพี่เองค่ะ
น้ำเองน้ำเอง
เอาเจ๊เจ๊เจ๊
อันใหญ่ๆ
เกือบมาไหม
เมื่อวานหยิบปากกากับคิว
วางไว้นี่นะ
ตอนยืนต่อเลย
ยืมยืมก่อนเพราะว่าเอาบอกให้
อ่า เดี๋ยว ก็ผ่านไป วีคแรกดีใจที่ได้เจอทุกคนครบหน้านะครับ ก็อาจจะ เป็น เรียกว่าอะไรเป็นวีคที่เราจะต้องปรับตัวนะครับต้องต่อสู้กับความตื่นเต้น รูปแบบอะไรบางอย่างที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ทำความเคยชินกับมัน commentator หลายๆท่านก็ เรียกว่าอะไร คือให้ เขาเข้าใจได้ในเรื่องของความตื่นเต้นแล้วก็สิ่งที่เราต้องปรับตัวนะครับเขาก็เลย ยกยอดตรงนี้ไป ในวีคถัดไปอาจจะไม่ได้คอมเมนต์อะไรเรายับเยินซะจนเกินไปนักนะฮะ แต่ก็อย่าอย่า